ในห่วงนี้นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทางภาคใต้ที่มูโนะนะครับซึ่ง โรงงานระเบิด ก็ส่งผลกระทบ ต่อ นักเรียนต่อพ่อแม่ผู้ปกครอง ได้รับความเสียหายอย่างมาก ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งเช่นเดียวกันว่าภัยนี่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดหมาย และเราไม่ได้ออกแบบป้องกันไว้แต่ต้นเนี่ยเวลาเกิดขึ้นก็จะได้ส่งผลกระทบอย่างมากมาย ซึ่งทางสพฐ.ก็ต้องขอขอบคุณนะครับหลายๆฝ่ายหลายๆท่านที่ได้กรุณาได้มีส่วนร่วมในการที่จะ สมทบในการช่วยเหลือ น้องๆนักเรียนและคุณครู ซึ่งขณะนี้สพฐ.เองก็ได้จัดสรรงบประมาณนะครับลงไปซ่อมแซมปรับปรุงอาคารของโรงเรียนเพื่อให้มี อาคารพร้อมใช้ต่อการรองรับการจัดการเรียนการสอน ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เรื่องความไม่ปลอดภัย ประกอบกับที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังมีโรงเรียนเราได้รับผลกระทบจากสองส่วนก็คือเรื่องของพายุ นะครับลมฟ้าอากาศ ซึ่งได้เกิดลมนะครับทำให้อาคารเรียนได้รับความเสียหายรวมไปถึง มีไฟไหม้อาคารเรียนของพวกเราอยู่เนืองๆ ซึ่งผมได้ย้ำเตือนกับท่านทั้งหลายว่าเรื่องไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถป้องกันได้ แต่ท่านจะต้องให้ ไฟฟ้าหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้มาตรวจสอบของท่านว่า ระบบไฟฟ้าอยู่ในโรงเรียนของท่านเนี่ยที่มีอยู่มันใช้การได้ดีหรือไม่มีส่วนต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไง นะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะชอบที่จะเกิดขึ้นในห้วงเวลาวันหยุด ราชการ ซึ่งก็ขอเน้นย้ำว่าท่านจะต้องมีการตรวจสอบตรวจตราป้องกัน มากกว่าการแก้ไขจึงจะทำให้ระบบ นะครับการป้องกันภัยของเรานั้นประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขอให้ทุกยันเน้นย้ำกับผอ.โรงเรียนกับคุณครูรวมไปถึงนักเรียนของเราทุกคนต้อง รับผิดชอบร่วมกันนะครับในการที่จะ เสริมสร้างวินัย ความรับผิดชอบและความรอบคอบนะครับในการที่จะป้องกันปัญหาร่วมกันก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ